มาต่อเนื่องกับอีกหนึ่งเรื่องราวครอบครัวนี้โด่งดังทั้งคุณพี่คุณน้องเลยตอนนี้
ใช่
ทั้ง เอ แล้วก็โยนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่องราวของทั้งสองคนนี้ให้ได้ชมกันด้วยค่ะ ต้องมาเป็นกระบอกเสียงแทนพี่สาวนะคะเพราะว่าเออัญชลียังไม่พร้อมที่จะเปิดใจสาเหตุบ้านแตกค่ะเตรียมนัดเซ็นใบหย่าอดีตสามีมดฉัตรชัยนะคะซึ่งโยยศวดีในฐานะของน้องสาวค่ะก็เข้าใจหัวอกคนเป็นพี่และอยากให้ทุกคนเข้าใจอย่ากดดันและยืนยันจะไม่มีการแถลงข่าวจากเออัญชลีอย่างแน่นอนค่ะ
ไม่ค่ะไม่มีค่ะ ไม่มีการแถลงข่าวแน่ๆก็มีกำลังใจส่งมาให้เขาเรื่อยๆเนาะแต่อย่างว่าคือ ถ้าเขาออกมาพูดคำหนึ่ง มันก็จะกระจายข่าวมันไปเรื่อยๆอ่ะ ก็เลยแนะนำว่าแม่ก็พูดอะไรเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เขาโดนกดดันเยอะ แล้วก็สภาพจิตใจมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมด้วยไงตอนนี้เอวี่เป็นสมบัติที่ล้ำค่ามากแล้วเขาก็โตขึ้นทุกวันน่ะ อยากให้เอนึกถึงลูกเยอะๆเอวี่อ่านรู้เรื่องแล้ว เขาฟังได้เขารู้เรื่องคนพูดไปเขารู้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็อยากให้ข่าวออกอย่างเป็นธรรมกับเด็กด้วย
ส่วนเรื่องอีรุงตุงนางกับอดีตน้องรักบีน้ำทิพย์ที่รอปิดธุรกิจถาวรเมื่ออีกฝ่ายพร้อมมาเซ็นเอกสารล่าสุดโยบอกว่ามีการติดต่อกลับมาแล้วและคิดว่าทุกอย่างน่าจะจบลงได้ด้วยดีค่ะ
เป็นสิ่งที่ สร้างให้ คนคนหนึ่งมั่นใจว่า
เขาหรือพี่ ก็มันก็ไปตามเวลาเนาะ มันยืดเยื้อมาขนาดนี้แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วได้ติดต่อนะคะติดต่อมาแต่ว่ายังไม่ได้เจอ ก็คือรอทางคุณบีพร้อมค่ะให้การเงินโทรมาแล้วค่ะว่าจะนัดกันเจอกันเมื่อไหร่คงเร็วๆนี้อะค่ะคือตัวเขาคงไม่ได้มาคุยเองนะเขาคงส่งการเงินมาคุยกับการเงินเราอะไรเงี้ยเป็นแนวนั้นมากกว่า
พอจะมาคุยกันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับว่า
ก็ไม่มีอะไรนะก็คือดูบัญชีไป พอใจไหมแล้วก็แค่นั้นเองจบตัวโยเซ็นไว้เรียบร้อยแล้วก็คือไม่ได้เจอกันอยู่แล้ว
กรณีของโยบีเคลียร์กันจบก็ยินดีด้วยค่ะเหลือก็แต่พี่สาวที่ยังต้องสู้ๆต่อไปนะคะ เรียกได้ว่าหนักจริงๆสำหรับครอบครัวนี้ในช่วงนี้ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะ